ถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็อยู่ที่ 22 บาท 71 สตางค์ สวัสดีครับ วันนี้จะชวนไปทำเมนูนี้ครับ ผมเรียกว่าแป้งทอดไส้ชีสนะครับเนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนี่ ว่าแล้วชิมก่อนเลยดีกว่า รสชาติลงตัวมาก กรอบนอกนุ่มในนะครับ และแป้งเนี่ยนุ่มมากๆ ตัวแป้งมีรสชาติหวานนิดๆ มาเจอไส้ชีสนะครับ ซึ่งมีความเค็มนะครับ หอมชีส เวลากินแล้วเนี่ยเข้ากันลงตัวมากๆ ไปดูวิธีทำเลยดีกว่านะครับ ว่าเมนูนี้ทำขายตลาดนัดได้หรือเปล่าแต่อร่อยจริงนะ ชีสเป็นชีส เดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนผสมของแป้งก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแป้งข้าวเหนียวนะครับ ใส่เข้าไปเลย ตามด้วยแป้งข้าวเจ้านะครับ น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟูนะครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันเลย จากนั้นก็ค่อยๆเทน้ำร้อนลงไปนะครับ จากนั้นนะครับผมก็ใส่เนยจืดลงไปเลยนะครับ เราตีแป้งมาจนแป้งจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรานำไปขึ้นรูปกันเลยนะครับ หลังจากที่เราผสมแป้งเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งแป้งไว้ก่อนนะครับ แป้งที่เราแบ่งนะครับชั่งน้ำหนักไว้แล้วเราก็แผ่เป็นบางๆนะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่ชีสลงไป เราใส่ไส้ชีสประมาณ 20 กรัมนะครับ เสร็จแล้วเราก็ ใช้แป้งนะครับหุ้มชีสให้มิดเลยนะครับ จากนั้นเราบีบนะครับ บีบให้แน่นเพื่อไล่อากาศระหว่างชีสนะครับ แล้วเราจึงทำการปั้นแบบนี้ เราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าแป้งที่เราแผ่เนี่ยหนาเกินไปนะครับ เวลาเราทอดเนี่ยแป้งอาจจะไม่สุกก็พยายามแผ่ให้บางหน่อยนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็เริ่มร้อนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเบาไฟนะครับ ใช้ไฟกลางๆนะครับ เราก็นำแป้งที่เราปั้นเรียบร้อยแล้วลงทอดเลยครับ พยายามกลิ้งไปกลิ้งมานะครับ เพราะว่าแป้งจะได้ไม่ติดก้นกระทะนะครับ ใช้ไฟกลางนะครับ เพราะว่าเราจะค่อยๆทอด คือต้องคอยพลิกไปพลิกมานะครับ สีจะได้เสมอกันทั้งลูกเลย ช่วงที่ลงไปใหม่ๆนี่ก็พยายามพลิกทีๆหน่อยนะครับ พอผิวด้านนอกของแป้งเราสุกแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยติดกระทะละ จะเห็นว่าลูกใหม่เวลาลงไปนี่ก็จะติดเพื่อนๆนะเพราะว่าแป้งยังมีความเหนียวอยู่นะครับระวังด้วยนะครับระวังระเบิดพอแป้งมีการขยายตัวนะครับแต่ข้างนอกสุกแล้วนะครับมันก็จะเกิดการแตกได้ระวังนิดนึงนะ ลูกไหนที่สีสวยแล้วนะครับเราก็ตักขึ้นเลย ท้ายคลิปนี้เรามาคำนวณต้นทุนของแป้งทอดไส้ชีสกันหน่อยนะครับสำหรับเมนูนี้ผมได้ทดลองนำวัตถุดิบไทยๆมาใส่ไส้แบบฝรั่งอย่างชีสเนี่ยสามารถขายตลาดนัดได้หรือเปล่านะครับวัตถุดิบที่เราใช้นะครับก็จะมีเป็นแป้งข้าวเหนียว 300 กรัม แป้งข้าวเจ้า 75 กรัม เกลือนะครับ3/4 ช้อนชา มีน้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะนะครับผงฟูครึ่งช้อนชา เนยจืดผมใช้เป็นเนยผสมนะครับ45 กรัม แล้วก็น้ำเนี่ยเราจะใช้เป็นน้ำเดือดจัดเลยนะครับ270 กรัม ส่วนไส้นะครับผมจะใช้เป็นมอสซาเรลล่าชีสซึ่งผมใส่ลูกละ 20 กรัมเลยนะครับก็จะมีน้ำมันพืชสำหรับทอดนะครับแล้วก็จะเป็นถ้วยจีบกระดาษ 3218 สีแดงนะครับผมจะใช้เวลาในการทำเนี่ยตีคร่าวๆประมาณ 45 นาที วัตถุดิบทุกตัวผมก็ใส่ค่ายิวให้ค่ายิวคือปริมาณวัตถุดิบจริงที่เราสามารถนำมาใช้ได้ผมใส่ค่าเผื่อเข้าไปให้ด้วยอีก 20% ค่าเผื่อก็จะประกอบไปด้วยค่าน้ำค่าไฟค่าแก๊สค่าจิปาถะค่าบรรจุภัณฑ์หรือค่าอื่นๆที่เราไม่ได้ใส่ไว้ในตารางด้านบนนี้นะครับจะเป็น 20% ของต้นทุนของวัตถุดิบทั้งหมดหลังจากที่คำนวณมาแล้วนะครับสูตรนี้ทำได้ทั้งหมด 18 ชิ้น โดยที่ผมปั้นเนี่ยแป้งน้ำหนัก 40 กรัมไส้ชีส 20 กรัม ต้นทุนต่อชิ้น 11 บาท 36 สตางค์จะเห็นว่าต้นทุนสูงนะครับชีสราคาค่อนข้างสูงดังนั้นปริมาณที่เราใช้ 20 กรัมเนี่ยต้นทุนของชีสเลยค่อนข้างสูงนะครับสมมุติว่าถ้าเราต้องการให้ต้นทุนอยู่ที่ 50% ของราคาขาย ราคาที่เหมาะสมต่อการขายก็อยู่ที่ 22 บาท 71 สตางค์สมมุติว่าเราขาย 20 บาท จะได้กำไรลูกหนึ่งประมาณ 8 บาท 64 สตางค์ทีนี้ติดปัญหาแน่นอนว่าถ้าเราไปขายตลาดนัดขายไม่ได้ครับเพราะว่าลูกละ 20 บาท คนเห็นภายนอกเนี่ยคิดว่าเป็นขนมไทยจะรู้สึกว่าราคาแพงเกินไปนะครับก็อันนี้เป็นไอเดียนะว่าถ้าเรานำวัตถุดิบไทยมาทำออกเป็นแนวฝรั่งเนี่ยสามารถทำได้ไหมก็อันนี้เราเห็นแล้วว่าต้นทุนอาจจะสูงไปนิดนึงนะครับอาจจะเปลี่ยนไส้นะเป็นไส้แบบอื่นหรือว่านำชีสที่ราคาถูกมาผสม ก็จะทำให้ราคาถูกลงก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งที่ YouTube Channel เชฟขวัญ engichef เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมแชร์ทุกวันนะครับขอบคุณครับ